กระโดดกระโดดทีบกระโดด
เห็นมันก็ได้
อีกเสียมั้ย
จักรยานว่าทางไหนอีก
ไม่เกี่ยวนะกูไม่เกี่ยวนะจักรยานกูเลย
ไปได้จักรยานไปทาง
พูดไปเด้อ
หลานหมา
กูเปียกรถนะ ไม่ได้รังเกียจลูกเลยแต่รังเกียจ ฉันไม่ได้เกลียดเธอเลยแต่ฉันเกลียด
จะมาหมักมั้
นี่ฉันเกลียดมัน มันเหนียว
หากไม่อมจะจะบอกเล่นแล้วอมกันเบิดเลยเลย เนี่ยแม้แต่ไม้จำแล้ว
แล้วขี้เกียจอันนี้เธอต้องเข้าใจมันคือ
เออฉันไม่ได้เกลียดลูก
แล้วไม่ได้ขี้เกียจฉันฉันเนี่ยคือแม่รับได้ทุกอย่างอยู่แล้ว
เอาที่ชูเปียกไม่มันเหนียว
รถใครนะคะ ไม่มีใครออกได้นะรถคันนี้
แต่ว่าเหมือนผสมน้ำปลามาเนาะ เหมือนมันผสมน้ำปลามา
มึงช่วยคักเสียง
อีสา
มึงทำไมไม่ช่วยหน่วยตา
อีสาระเร็ว แล้วกูเริ่มอะไรกับมึงกูไม่เคยทำอะไรเลย
เริ่มแล้วเริ่มแล้วใกล้จะเริ่มแล้ว
อีสาไม่เห็นยังไงนก
มันสาดน้ำเทน้ำเย็นที่เปียกงอน
เป็นยังแค่ยังสั่นฮะ
บอกไปเลยก็ดีละ
ให้กูถาม
เปียกสาที่จะสิกับอาย
มันคือจะไหนมันไปติดไป
กูบอกมึงหลายเถื่อนบ่
บอกแค่เทื่อกูมาให้เห็นมันไก่เทื่ออยู่
บอกว่าจะไหนแพ้ว
กูบอกอยากให้อายกู
เออ
กระโดดกระโดดทีบกระโดด
เห็นมันก็ได้
อีกเสียมั้ย
จักรยานว่าทางไหนอีก
กูไม่เกี่ยวนะกูไม่เกี่ยวนะจักรยานกูเลย
ไปได้จักรยานไปทางไหนอีก ป๋า
โอ้กูเมื่อย
อีลูกหมา
รถนะ พูดไปเด้อ
ใครมาหลานฉัน หลานหมา
กูเปียกกูเลยลงหลุดมึงเลย
เจ็บหลังห้วยเลย
เอาเลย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  ก็ส่งน้ำพาดิเนาะ
มึงมา ไม่ว่าจะเหลืองกระลังลูกเลยว่าสิ
จะได้จะได้อุ้มไป
ใหญ่แล้วหมดแห้งแล้ว
เรื่องลูกอม ลูกเนื้อกลับบ้านกูจะทำ
ยอมแล้ว
รถกูเลย
คุกกี้
โอ้
ไป ไปหานั่ง
ไม่เห็นหรอแล้วมันเรียนไม่ใจ
โอ๊ย
คน
ใส่ผู้ใดแค่ก่อย
อีสานนี่อีสัตว์นะมึงเจอเลย เดี๋ยวน้ำเขียวแม่ มึงมา
ที่เขาต้องหมดตัวใจโอ้ยหน่อยเอ้ยแต่ที่ตัวให้ตัว
ถ่ายรูป
แล้วมาหน้าก็ไม่ให้ขึ้นรถนะ
ลูกกูเลยว่าเขาท่าพูด กูเมียกันเลยกูบอกเลยบอก กลับเลย
เอายังไง
ฉันกลับก็ได้
ไม่ได้
รูปทะเลไม่เข้าข้างเอง
แม่นแม่น
เจอกูปะ กูประเทศนะ
ได้กินน้ำเขียว
ขโมยน้ำเกี๊ยวหน่อย
ได้กินน้ำเขียวโอ้ยน่ารักจังเลย
กูเทะกูดึงใส่มึงมึงต้องกินอะไรอย่าง
เอาเราหมดแล้วเหรอเออ
ไม่หมดค่ะ ที่นี่เสือขึ้นเพื่อนเนี่ย
เรากลับไม่เป็นไรกินต่อ
ตั้งก็ออกได้เป็น
กลับโอเคไปเอาเราไปก็ได้ แต่ว่า
เอาแล้วไหนนะพี่เรา
ถ้าเรา
เห็นแล้วบริษัท ไปจับไปจับศึกษาไปไอ้ ศึกษา
เอาเหล้ามา ไม่มีน้ำไหม แม่ไปสำนักงานป่ะ น้อยมาเป็นสำนักงานมากินเหล้า ถ้าไปกินสำนักงานเนาะ
หนัง
โอ้
มึงก็รู้ว่ากูอมมาก่อนป่ะ โอ้หมดหักเลย
เอาน้ำคือกันสิบบาท
เฉียดมาเลย
น้ำคือกันสิบบาท
เฉียดมาสิ
เอาเลยเอาเลยแม่แตงเอาเลย
วุ่นวายแห้งวงนี่จะมันจะวุ่นวายแห้ง
เอาสิ มึงลองดู